การที่เราจะรู้ความทุกข์ของผู้คนเนี่ยเราต้องมาเรียนรู้ความต้องการขั้นพื้นฐานของมนุษย์ก่อนนะคะเป็นการ เรียกว่ารู้ขั้นตอนของความต้องการมนุษย์ ในระดับพื้นฐานของมัสโลว์นะคะอันดับแรกเลยเราจะเห็นว่า มนุษย์ทุกคนต้องการความต้องการทางกายภาพถูกไหมเออทางกายภาพนี่แหละปัจจัยสี่นี่แหละการมีกินมีใช้มีอยู่มีความสุขมีความสบาย นะคะในขั้นพื้นฐานทุกคนอยากมีอยากเป็นทุกคนต้องการทุกคน แล้วขึ้นไปอีกเหนือขึ้นไปอีกก็คือความต้องการความมั่นคงและปลอดภัย อ่ามีแล้วก็ต้องอยากให้มันมั่นคงอ่ามีหลักมีฐานแล้วก็ให้มันมั่นคงกว่านี้ได้ไหมแทนที่เออหาเช้ากินค่ำเรามั่นคงขึ้นไปอีกระดับได้ไหมเรามีบ้านแล้วเออให้บ้านเราแบบเรียกว่าปลอดภัยได้ไหมใหญ่โตมีกำแพงกั้นแบบนั้นมีความมั่นคงในชีวิตอ่ามีความมั่นคงในสุขภาพแบบนั้นทุกคนมีความต้องการ แล้วต่อไปคือระดับขึ้นไปอีกพอต้องพอได้แค่นี้เราก็ต้องขึ้นไปอีกว่าต้องการความรักและความเป็นเจ้าของอ่าต้องการขึ้นมาอีก มีพร้อมหมดแล้วมีรถมีบ้านมีทรัพย์สินมีที่ที่ต้องการความรักและความเป็นเจ้าของทุกคนมีเหมือนกันหมดเลยนะคะ แล้วขึ้นไปอีกเหนือขึ้นไปอีกก็คือ ความต้องการ ความเคารพนับถือเริ่มต้องการสูงขึ้นไป อยากให้เออเราก็มาระดับนี้แล้วนะ เราก็อยากให้มีคนมาเคารพนบนอบอยากได้แบบเครดิตชื่อเสียงอำนาจบารมีมีคนกราบคนไหว้มีคนยกยกย่องชมเชยนะคะอ่าหลังจากนั้นก็คือความสมบูรณ์ของชีวิตละ พอได้ครบหมดก็คือว่าเป้าหมายเนี่ย ความสมบูรณ์ของชีวิตเนี่ยนะคะของแต่ละคนก็แตกต่างกันไปอ่าบางบางคนก็แยกออกไปว่าเออความสำเร็จก็คือร่ำรวยมีเงินมีทองนะคะ แต่บางคนก็ มีอีกอย่างคือร่ำรวยมีเงินมีทองแล้วมีแบ่งปันมีช่วยเหลือ บุคคลอื่นมีช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือโลก นะคะ ทีนี้เราจะเห็นละว่าเนี่ย เห็นไหมคะมีครบหมดละ แต่ ทำไมคนที่มีพร้อมหมดทุกอย่างมีทรัพย์สินบ้านช่องครัวเรือนมี มีความรักแล้วได้ความเป็นเจ้าของแล้วด้วยนะเออได้ความเป็นเจ้าของได้ความเป็นเจ้าของแล้วอะไรแล้วแบบนี้ ทำไมยังรู้สึกไม่มีความสุขเออมันก็ต้องมาดูข้อนี้ทุกคน ความเคารพ นับถือ เรียกว่าก็เริ่มมีตัวตนขึ้นมาอีกระดับหนึ่งอ่ะต้องการบางครั้งอ่ะมีมีพร้อมหมดแล้วนะในครอบครัวมีพร้อมหมดแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า ลึกๆในใจอ่ะมันยังแบบไม่ค่อยเต็มคือต้องการ ต้องการให้คนแบบนับถือหรือบางครั้ง สามีไม่ให้เกียรติ ภรรยาไม่ให้เกียรติคือมีหมดบ้านช่องที่ดินแต่แบบ สามีไม่ค่อยให้เกียรติคนนั้นคนนี้ไม่ค่อยให้เกียรติหรือครอบครัวของสามีไม่ให้เกียรติ นั่นแหละเป็นตัวยึด สิ่งนี้ นะคะสิ่งนี้เป็นตัวยึดเกิดจากอะไรเกิดความทุกข์สิ่งนี้เกิดขึ้นจากจิตใจภายใน นะคะของของเจ้าชะตาของทุกมนุษย์ทุกคนถ้าเกิดสิ่งนี้นะถ้าเกิดขาดความสุขเนี่ยพี่หมอมองว่าในขั้นพื้นฐานนะพี่หมอพูดถึงในขั้นพื้นฐานว่า เขาเขามีจุดเนี้ยในใจในใจนะคะแล้วเราอย่าลืมว่าถ้าเรามองออกไปว่าคนนี้ไม่ให้เกียรติฉันคนนี้ไม่เคารพคนนี้ด้อยค่าแล้วเราจะเฮิร์ตนั่นมันหมายถึงอย่าลืมนะถ้าคนที่เขามองออกเขาจะมองว่า สิ่งภายนอกสะท้อนสิ่งภายใน ทุกคนอย่าลืมนะคะสิ่งภายนอกสะท้อนสิ่งภายใน สิ่งภายนอกคืออะไร ในความรู้สึกว่าคนนั้นไม่ให้เกียรติคนนี้ไม่ยกย่องคนนั้นไม่นับถือฉันคือเห็นเราไม่สำคัญ นั่นหมายถึง แสดงว่าภายในเราอ่ะกำลังมีอะไรที่ผิดพลาด หรือ ความรู้สึกของเราอ่ะข้างในมีอะไรที่ผิด นะคะถ้าย้อนกลับเข้าไปหาเนี่ยพี่หมอมองว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่เรา นอยหรือแคร์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คนอื่นด้อยค่าเราหรือไม่ให้เกียรติไม่ให้อะไรเราอย่างเงี้ย นั่นหมายถึงเราอ่ะ มีความรู้สึก ตัวเองไม่มีคุณค่าค่ะ ตัวเองไม่มีคุณค่าลึกๆอ่ะลึกๆอ่ะ เรารู้สึกว่าเราด้อยค่าด้วยตัวเราเองนี่แหละ เราจึงอยากให้คนอื่นยอมรับนับถือเรา นะคะสิ่งนี้ข้างใน นะคะสิ่งนี้เป็นสิ่งตัวยึดนะเรายึดเรายึดไว้เรารู้สึกนอยด้อยค่าเพราะ เพราะเราด้อยค่าด้อยค่าตัวเองเราไม่เห็นความสำคัญตัวเองหรือเรามอง อาจจะแบบมีปมมีปมหลายๆอย่างอยู่อยู่ในใจ นะคะสิ่งนี้เองเป็นตัวยึดนะพี่มองว่าเป็นตัวยึด อ่ะยึดแล้วก็เกิดความทุกข์นะคะสิ่งนี้นะสิ่งนี้ยึดบางสิ่งบางอย่างที่เจ้าชะตายึดไว้ในอารมณ์ ความรู้สึก จึงเกิดความทุกข์แล้วความทุกข์ของมนุษย์ก็เกิดจากขันธ์ห้าย้อนมานะคะมาที่ อ่ามาที่ ธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วนะคะความทุกข์ของมนุษย์เกิดจาก ขันธ์ห้าอ่า ที่จะแนะนำพื้นฐานนะ ให้ทำความเข้าใจ นะคะ ขันธ์ห้าก็คือ เป็นเหตุแห่งทุกข์นะคือมีรูป รูปเวทนา เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ อ่า นะคะ รูปคืออะไร รูปก็คือรูปเรานี่แหละ กายสังขารเรานี่แหละนะ เป็นรูปธรรมกายเรานี่แหละนะคะ ร่างกายเรานี่แหละ เดี๋ยวเจ็บ เดี๋ยวป่วย เดี๋ยวไข้นะคะ เวทนา เวทนาจะเป็นความรู้สึกค่ะทุกคน ความรู้สึกก็จะมี ความรู้สึกสุข ทุกข์ แล้วก็ความเป็นกลางคือ ไม่สุขไม่ทุกข์ก็คืออุเบกขา อ่ะ สัญญา ความจำได้หมายรู้ ความจำ จำได้หมายรู้ สังขารคืออะไร คิดปรุงแต่ง คิดปรุงแต่ง เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังนะคะ วิญญาณก็คือการรับรู้อารมณ์ของเรานั่นแหละนะคะ นะคะ คนที่จะไม่ทุกข์ได้เนี่ย ก็คือจะตัดสิ่งเหล่านี้ออกได้เกือบหมด คือทุกอย่างอ่ะ มันไม่สามารถทำให้หายไปได้ แต่พอเรารู้สิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะ มันก็จะดับนะคะ เกิดดับเป็นอนัตตา ทุกอย่างเป็นอนัตตานะคะ อ่ะ อย่างสมมุติว่า เอ๊ะ ทำไมนะคะ บางคนมีความทุกข์ เพราะว่าคนลึกๆอาจจะมีปมหรืออะไรสักอย่างที่มีความรู้สึกว่าอยาก อยากให้ อยากให้คนอื่นยอมรับนับถือเรามากกว่านี้ เราถึงจะรู้สึกดีนะคะ เรียกว่าจิตไม่เต็ม จิตเราอ่ะ มันต้องการอีก ต้องการอีก ต้องการอีกไงคะ ต้องการอีก อ่ะ เขาเรียกว่ามันเป็นทุกขเวทนา จิตทุกข์แล้วนะ ความไม่สุขก็คือทุกข์ ทุกขเวทนาก็เป็นอกุศลจิต เมื่อมีอกุศลจิตเกิดขึ้นในความทุกข์นั้นนะคะ แล้วคือว่าเจ้าชะตายึด ยึดในสิ่งที่ ที่ทุกข์ อ่ะ เช่น สัญญาจำได้หมายรู้ ความรู้สึกต่างๆ สังขารความคิดปรุงแต่งต่างๆ คิดไปเอง บางทีก็คิดไปเองนะคะ คิด ฟุ้งไปเรื่อยแบบนี้ นะคะคือความจริงอ่ะมีความพร้อมในในศักยภาพทุกๆอย่างแล้วอ่ะ แต่อย่างที่พี่บอกค่ะเจ้าชะตาอาจจะมีปมลึกๆที่ยังรู้สึกขาด ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่นะคะอาจจะเป็นสิ่งที่พี่บอกคือการได้รับการยอมรับความเคารพนับถือที่เป็นปัจจัยขั้นพื้นฐานที่มนุษย์ต้องการ แบบนั้นแล้วก็ยึดติดในจิตนั้น บ่อยๆบ่อยๆเข้าแล้วก็คิดปรุงแต่งบ่อยๆเข้านะคะ มันก็จึงเกิดกองทุกข์เกิดขึ้น สิ่งนี้แหละค่ะซึ่งเจ้าชะตาจะ ไม่รู้ตัวแล้วถ้า เจ้าชะตาอยากมีความสุขเราก็มีความถ้าเจ้าชะตาละอัตตานะคะละอัตตาตัวตนที่จะ คุยกับกัลยาณมิตรหรือคุยกับเรา ในการทำความเข้าใจณจุดนี้อ่ะ ทำความเข้าใจณจุดนี้เราก็สามารถแนะนำได้ว่า คือเราไม่สามารถที่จะ ไปเปลี่ยนแปลงคนอื่นได้หรือไปทำให้คนอื่น ให้ตรงกับความต้องการหรือความพอใจของเราได้คือเขาไม่ได้ต้องการทรัพย์สินเงินทองอะไรแล้วถูกไหมคะแต่เขาต้องการแค่ว่า ในความสัมพันธ์ต่างๆนะคะในความรักความสัมพันธ์ในการนับถืออะไรต่างๆเขาต้องการตรงจุดของใจ ทุกข์ในใจมากกว่าแบบนั้น แค่ ง่ายๆการละความทุกข์เนี้ยก็คือ ต้องตัด นะคะละอกุศลจิตออกต้องฝึกบ่อยๆอะค่ะหยุดการคิดปรุงแต่ง คือเปลี่ยนย้ายอย่างน้อยเราหยุดไม่ได้หรอกความสุขความทุกข์เราหยุดความรู้สึกไม่ได้เพียงแค่เรากำหนดรู้พอทุกข์เราก็รู้แล้วนะว่าทุกข์อ่ะพอเรารู้อะค่ะพอเรารู้ปุ๊บ คือจิตมันก็จะดับ เหมือนเราจับได้อะเหมือนเราจับได้ว่าเอ้ยทุกข์แล้วแบบเนี้ยมันเกิดดับเกิดดับพอเราจับเขาได้ปุ๊บเขาก็ดับลงแค่นั้นนะคะฝึกบ่อยๆเห็นบ่อยๆ ฝึกเห็น รู้เหตุแห่งทุกข์ นะคะเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ก็คือเราก็ละ ฝึกละแบบนั้นนะคะแล้วก็ คือทางสายพระพุทธเจ้านะคะสายปฏิบัติก็คือรู้เหตุแห่งทุกข์ ละเหตุแห่งทุกข์ แล้วก็เดินมรรค อ่าเดินมรรคแค่นั้นการเดินมรรคก็อยู่กับปัจจุบันขณะนะคะก็คือปฏิบัติไปตาม มรรคมีองค์แปดเราก็ไปศึกษาได้นะคะเราก็ไปศึกษาได้มีข้อมูลต่างๆอยู่มากมาย นะคะแต่เราไม่ต้องถึงกับว่า บางคนบอกอุ้ยพี่หมอพูดไปถึงจะให้นิพพานเลยเหรออะไรไม่ใช่อันนี้คือแค่พื้นฐานว่าเออเราจะสังเกตได้ว่าเออคนที่มาคุยกับเรานะหรือแม้กระทั่งตัวเราเองนะ ว่ามันเกิดความทุกข์ขึ้นแล้วเกิดจากอะไรเกิดจากบางครั้งเราไปยึด ไปยึดมั่นถือมั่นว่าต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็คิดสังขารก็คิดปรุงแต่งไปต่างๆนานา เอ่อเขาไม่ดีต่อเราก็พูดไม่ดีต่อเราเขาคงไม่รักเราแล้ว หรือเขาไม่เห็นความสำคัญแบบนี้ค่ะ มันทำให้เราทุกข์ นะคะ สิ่งที่แก้ได้ก็คือละซะ ละไปเป็นช่วงๆตอนๆนี่แหละ เกิดดับเกิดดับเกิดดับไปนี่แหละ แต่รู้ไปเรื่อยๆรู้ไปเรื่อยๆค่ะ พอฝึกรู้เขาจะดับฝึกรู้ก็จะดับไปเรื่อยๆแค่นั้นนะคะ แล้วก็อยู่กับปัจจุบันขณะ แล้วก็ คือจิตอ่ะมันไม่สามารถให้หยุดความรู้สึกได้ ก็เปลี่ยนย้ายจิตพยายามไปให้อยู่ในกุศลกรรม ให้อยู่ในกุศลกรรมคือความสุขความเบาความสบาย เท่านั้นเองค่ะ ง่ายมากนะสำหรับคนที่ มีความร่ำรวยแล้วมีความพร้อมแล้ว แต่แก้ลงไปที่จิตแค่นั้นเองเออแต่ถ้าคนที่มีความทุกข์ในด้านของทางกายภาพนะทางขาดขาดสนทางปัจจัยสี่ ก็ต้องไปแก้ ไปแก้ในในธุรกิจการงานก็ต้องไปแก้ที่จิตเหมือนกัน จิตขาดวิริยะขาดความเพียรขาดอุตสาหะ เราก็ต้องไปตีให้แตกว่าเขา เกิดจากอะไร ดาวก็จะเป็นตัวบอกความทุกข์ของแต่ละคนมาไม่เหมือนกัน เราเป็นโหรเราเนี่ยเราต้องจี้ไปเลยว่าเขามีความทุกข์เรื่องนี้ โดยไม่ต้องถาม เราไม่ต้องถามเราจะเราจะต้อง อ่านให้ได้ว่าเขามีความทุกข์เรื่องนี้นะเขามีความทุกข์เรื่องการเงินใหญ่มากเรื่องนี้อย่างเงี้ย อ่าเราก็จะเห็นเขา ดาวอังคารแบบเป็นนิดแบบนี้ขาดความเพียร ขาดความขยันแบบนี้เราก็แก้ง่ายๆค่ะพูดพูดให้เจ้าชะตาเข้าใจเนาะไม่ใช่ไปไปว่าเขานะเออเราก็เป็นนักจิตวิทยาที่จะต้องมีคำพูดที่ดีมีคำพูดที่ดีเออว่า เราก็พูดเรื่องการทำงานอะไรไปแบบนี้แนะนำช่องทางการตลาดหรืออะไรแบบนี้ให้เจ้าชะตาไป นะคะคือฝึกฝึก เป็นลักษณะว่าเรียนรู้อุปนิสัย มนุษย์ผ่านดวงดาวผ่านลายเส้นลายมือ ผ่านผ่านจิตผ่านจิตของเราจิตของเราจะรู้จิตของคนอื่นเราต้องรู้จิตเราก่อนเราจะรู้ลักษณะของจิตแล้วจิตมนุษย์มันคล้ายคลึงกันมันเหมือนกัน เราเคยรู้สึกทุกข์แบบไหนเราเห็นทุกข์แบบไหนคนอื่นเขาก็จะคล้ายๆเรา นะคะเหมือนที่พี่หมอเห็นว่าอ๋อเขาเป็นแบบนี้นะ แบบนี้นะคะก็ ฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะพี่หมอก็ต้องเอามาอธิบายนะคะให้ให้ให้ทุกคนได้เรียนรู้ไปร่วมกันเนาะอืมอย่าว่านอกเรื่องนะธรรมะเป็นเรื่องเป็นเรื่องสำคัญนะคะเป็นเรื่องของความสุขความทุกข์ของมนุษย์ทุกคนเลยสวัสดีค่ะ